เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของเสือสมิงที่เกิดขึ้นกับกลุ่มตัดไม้ของป่าไม้แห่งหนึ่งทางภาคเหนือเมื่อ 50 ปีที่แล้ว สมัยนั้นเมื่อได้พิกัดไม้ตามที่โรงเลื่อยต้องการ ต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไปในป่าลึก ที่มีอันตรายอยู่รอบด้านกว่าจะถึงที่หมายต้นไม้ใหญ่นั่น ก็ใช้เวลาเดินทางถึง 2-3 วัน รวมทั้งใช้เวลาตัดต้นไม้ด้วยก็เกือบสัปดาห์จะเห็นได้แต่การตัดครั้งนี้นั้นไม่ได้เข้าไปตัดเพียงแค่ต้นเดียว เพราะได้พิกัดที่ต้องตัดไม้ใกล้กันถึง2ต้น กลุ่มตัดไม้จะมีกัน8คน ส่วนการเคลื่อนย้ายนั้นจะใช้ช้างในการลากต้นไม้ออกไปจากป่า ทุกคนแบ่งหน้าที่กันขนสัมภาระและเครื่องไม้เครื่องมือ รวมทั้งเสบียงข้าวปลาอาหารไปพร้อม ยังไม่รวมถ้วยชามหม้อกระทะที่ต้องใช้ในการทำอาหารด้วยเป็นที่พลุงพลังมากแต่ก็ถือเป็นเรื่องปกติของคนพวกนั้น นอกจากนั้นยังมีของใช้ส่วนตัวเสื้อผ้ามีดพร้าอาวุธปืน ที่เอาไว้ป้องกันตัวและล่าสัตว์ไปด้วยเพื่อเป็นเสบียงตาพองนั้นแกก็ยังอยู่ในช่วงที่เป็นหนุ่มวัย20ต้นๆ ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนพวกนั้นด้วยที่ตามพ่อแกเข้าไปทำงานที่ปางไม้แห่งนี้มานาน มาหัดทำงานโดยการเป็นลูกหาบและทำอาหารการเดินทางครั้งนั้นเริ่มในเช้าของวันหนึ่ง หลังจากที่ตาพองนั้นเดินทางมาหาพ่อแต่เพียงแค่วันเดียว แต่กลุ่มของพ่อนั้นพักยาวมาแล้วเกือบ10 วัน เพราะต้องรอเถ้าแก่หาพิกัดไม้และทำเรื่องขออนุญาตจากเจ้าหน้าที่เหมือนทุกครั้ง การเดินทางนั้นยากลำบากสำหรับเด็กหนุ่มไม่น้อย เพราะข้าวของที่หนักอึ้งแถมต้องเดินเท้าขึ้นขึ้นลงลงตามเนินไปตลอดเส้นทาง เพราะเป็นผืนป่าเขาสลับซับซ้อนรอบกายนั้นมีแต่เสียงนกเสียงกาเสียงดัชนีลิงค่างที่ฟังดูแล้วเพลิดเพลินไปอีกแบบหนึ่ง คืนแรกนั้นหยุดพักกลางเต็นท์ที่ริมลำธารเล็กๆที่ไหลลงมาจากไหล่เขา พ่อของตาพองบอกว่าก็ยังโชคดีที่ยังเจอน้ำ เลยได้อาบได้ชำระเหงื่อใครบ้าง บางครั้งที่ไม่เจอน้ำก็จะอาบเหงื่อกันไปอย่างนั้นแหละ เพราะต้องเก็บน้ำเอาไว้ทำอาหารและกินไปด้วย กว่าจะได้เจอแหล่งน้ำอีกครั้งแต่ที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็ย่อมมีอันตราย เพราะเป็นที่ที่สัตว์ต้องพากันลงมากินน้ำเช่นกัน กองไฟจึงเป็นสิ่งสำคัญในการอยู่ในป่า นอกจากจะทำอาหารต้มน้ำแล้วก็ยังช่วยป้องกันสัตว์ร้ายได้ด้วย ที่สำคัญยังช่วยให้อบอุ่นกับทุกคน เพราะผืนป่าในยามค่ำคืนนั้นหนาวเหน็บจนแทบจะไม่ไหวเลยทีเดียว ตาพองเองก็เรียนรู้และจดจำจากสิ่งที่พ่อบอกทุกอย่างเพราะนั่นเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับผู้ที่มีอาชีพนี้ ป่านั้นอันตรายรอบทิศทั้งสัตว์และโรคภัย ที่ไม่สามารถจะไปถึงมือหมอได้ทันแน่ คนสมัยก่อนจึงต้องมีความรู้เรื่องสมุนไพรกันไว้เป็นอย่างดีไหนจะอันตรายจากการหลงป่าอีกอย่างนั่นอาจจะทำให้ตายได้เหมือนกันเพราะลำพังตัวคนเดียวนั้นโอกาสรอดนั้นยากมากค่ำคืนแรกของการนอนป่าตาพองก็ได้ความรู้และประสบการณ์มากมายและได้มีโอกาสอยู่ยามด้วยในช่วงดึกๆรู้สึกตื่นเต้นและวังเวงจนบอกไม่ถูกที่ต้องนั่งมองไปรอบๆด้านเพียงแค่คนเดียวขณะที่ทุกคนนั้นหลับไหลเอาแรงกันไปก่อนแล้วแต่พ่อของแกก็แอบดูอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ละสายตาเช่นกันโดยที่แกนั้นก็ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำคืนนั้นไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นหลังกินอาหารเช้าเสร็จก็เก็บสัมภาระแล้วก็รีบเดินทางกันต่อจนมาถึงต้นไม้ที่ถูกทำสัญลักษณ์ไว้ก่อนแล้วจากเจ้าหน้าที่ในตอนบ่ายๆทุกคนก็จัดเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือตั้งเต็นท์กันจนเสร็จหลังข้าวปลาตกถึงท้องก็พากันพักผ่อนตาพองก็อยู่ยามเหมือนอย่างเช่นเคยจนผ่านพ้นไปถึงยามผัดสามก็มีคนรู้สึกตัวเอาก็ตอนสองยามกว่าๆก็ร้องโหวกเวกโวยวายบอกว่าคนที่อยู่ยามนั้นหายไป จึงพากันตื่นจนหมดเอาไฟฉายส่องหาจนทั่วก็ไม่พบส่งเสียงร้องเรียกก็ไม่มีใครตอบรับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจึงพากันไม่ได้หลับได้นอนกันอีกจนรุ่งเช้าก็พากันออกตามหาส่วนตาพองนั้นก็อยู่ทำอาหารกันสองคนสักพักก็ได้ยินเสียงร้องลั่นพากันวิ่งไปดูกับพบว่าคนที่หายไปนั้นกลายเป็นศพอยู่ห่างออกไปเกือบ100 เมตรสภาพบ่งบอกว่าเป็นการกระทำของเสือซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจอะไรมากนักกับป่าสมัยนั้นแต่ที่แปลกใจก็คือไม่มีร่องรอยการลากเหยื่อออกมาแต่อย่างใด ไม่รู้ว่าทำไมถึงออกมาไกลได้ถึงขนาดนี้ได้การเข้าป่าหรือตายสมัยนั้นเป็นเรื่องปกติตายแล้วก็เผาแล้วก็เก็บเอากระดูกออกมาให้ญาติบำเพ็ญกุศลเท่านั้นทุกคนรีบกลับมากินอาหารและเร่งรีบทำหน้าที่ทันทีวันนั้นเลื่อยไปได้ครึ่งต้นก็มืดค่ำลง ตกกลางคืนได้อยู่ยามกันผลัดละสองคนกองไฟสำคัญต้องลุกโชนอยู่ตลอดเวลาปืนติดมือกันไว้ทุกคนไม่เว้นแม้แต่คนที่นอนมีเพียงตาพองคนเดียวที่ไม่มีปืนช่วงยามผลัดสองก็เป็นเรื่องเมื่อจู่ๆคนแรกเดินออกจากกองไฟเข้าไปในป่าอีกคนก็ร้องห้ามว่าอย่าออกไปที่มืดเด็ดขาดก็ไม่ฟังยังคงเดินออกไปไม่มีท่าว่าจะหยุดเห็นท่าไม่ดีก็ร้องเรียกกันจนตื่นหมด รีบคว้าไม้คว้าปืนไฟฉายเดินตามกันวุ่นจนไปเจอกับคนที่เดินออกไปอย่างไม่หยุดทั้งเรียกทั้งฉุดก็ไม่ฟังแสงไฟนั่นสาดส่องไปเห็นคนที่เดินนำหน้าอยู่ห่างจึงพากันส่องดูให้แน่ชัดว่าเป็นใครแน่ แต่เมื่อเห็นหลังก็พากันขนลุกซู่ นั่นคนที่ตายที่เพิ่งจะเผากันไปเมื่อวานช่วงสายๆร่างนั้นหันควับมาด้วยสายตาที่แดงฉานทุกคนถึงกับผงะถอยหลังกลูดมือก็ช่วยกันรั้งเพื่อนไว้ไม่ให้เดินเข้าไปแต่ก็ไม่เป็นผลเลยได้ยกปืนขึ้นยิงไปที่ร่างของผีร่างนั้นทันที ปัง ร่างนั้นหงายหลังผึ่งด้วยแรงกระสุน แต่มันก็ลุกพรวดพราดขึ้นมาทันทีเหมือนกัน พุ่งกระโจนเข้าหาเหยื่ออย่างรวดเร็ว แต่ร่างนั้นมันเป็นเสือสมิงไม่ใช่ผี แต่ว่ามันก็ยังช้ากว่าลูกกระสุนปืนที่แทบจะพุ่งออกไปพร้อมๆกัน และเข้าเป้าทุกนัดร่างของเสือนั้นร้องโฮกใหญ่ก่อนที่จะฟุบลงกับพื้นคำรามแทบไม่มีเสียงออกมาอีก และขาดใจตายจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นนั่นเอง อยู่ห่างจากคนที่ยืนทื่ออยู่ไม่ถึงวา ท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน และคนที่ยืนทื่ออยู่นั่นพอได้สติกลับมาก็ร้องลั่นเพราะตกใจสุดขีด โชคดีที่รอดจากความตายมาได้ ครั้งนั้นนับว่าเป็นประสบการณ์ที่ตาพองเองไม่เคยลืมเลือนเลยจนถึงทุกวันนี้ และถือว่าเป็นเพียงแค่ครั้งเดียวที่อยู่ในช่วงที่ทำงานในปางไม้แห่งนั้น